อยู่ตรงนั้นเขากำลังทำท่อทำอะไรต่ออะไรในซอยวัดสังหวายไงตึกมันล้อมรอบอยู่อ่ะ ทำไมไอ้ที่เรานั่งเก้าอี้มัน <laughs> มันสั่นไปสามทีสี่ทีแล้วก็ แต่มาจับขมับมันมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่
พ่อเคยเจอไหมพอบอกว่าเป็นแผ่นดินไหวแบบเนี้ย
ไม่ไม่เคยแต่เคยเห็น ที่สิงห์บุรีก็มีไอ้ตึกมันถล่มอะไรต่ออะไรตรงหลังหน่อย แต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นขนาดนี้เลยเสียใจแทนทุกคนนั่นแหละนะเพราะว่าเราก็ ไม่เคยเห็น ว่าหนักหนาสาหัสขนาดนี้ไงยังให้กำลังใจเขาอยู่เรื่อยๆขอให้เจอ ถึงจะ จะไม่มีชีวิตอยู่บ้างอะไรยังหายังหาไม่เจอเนี่ยขอให้ได้กลับบ้านนะลื่นน้ำมันหยด มันหยดมาไอ้ไอ้รอยข้อต่อนั้นยังไม่ได้เชื่อมต่อกันนะ
เจ็บตรงไหนบ้างไหมพ่อ
ไม่ไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้แขนข้างนี้เรากระดันแค่ลุกไม่ขึ้นเท่านั้นเองพอดีสั่งหมอให้มาฉีดไอ้ กลูโคสให้เข็มหนึ่งแล้วก็ไอ้เหงือกที่มันอักเสบอยู่อะฟันอะ
แล้วก็มาพอดี
มาพอดีแล้วมาช่วย ลูกตีนะเขาก็อยู่ทางบางใหญ่ ไกลกว่าจะมาก็ไม่ได้แต่ลูกสาวอยู่อยู่ที่นั่น
พี่ตีให้ข่าวไปแฟนๆเป็นห่วงพ่อมาก
ก็โทรกันทั้งวันเลยเราก็ ไอ้เล่น โทรศัพท์สมัยนี้ก็ไม่ได้เอาไว้รับอย่างเดียวมันปลอดภัยแล้วไม่เป็นไรนี่ก็ทีแรกนึกว่าจะมาไม่ไหววันนี้ แต่ก็หายหายดีต้องมา
พ่อเล่าถึงเหตุการณ์แผ่นดินไหวพ่อก็เป็นผู้ประสบภัยเหมือนกัน
อยู่ตรงนั้นเขากำลังทำท่อทำอะไรต่ออะไรในซอยวัดสังหวายไงไอ้เราก็นึกว่าเอ๊ะ เพราะว่าตึกมันล้อมรอบอยู่อะ ทำไมไอ้ที่เรานั่งเก้าอี้มัน <laughs> มันสั่นไปสามทีสี่ทีแล้วก็ แต่มาจับขมับมันมันก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่
เวียนหัวมันรู้สึกเวียนหัว
อ่า
แต่เราไม่ได้ตัวร้อนไม่ได้อะไร
ไอ้เราก็นึกว่ามันเป็นเป็นในซอยเพราะว่ามันล้อมรอบโดยคอนโดเยอะงานตรงนั้นแต่เราเห็นเราก็เสียวอยู่เนี่ย
พ่อเคยเจอไหมพอบอกว่าเป็นแผ่นดินไหวแบบนี้
ไม่ไม่เคยแต่เคยเห็น ที่สิงห์บุรีก็มีไอ้ตึกมันถล่มอะไรต่ออะไรตรงหลังหน่อย แต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเห็นขนาดนี้เลย
อันนี้คือรุนแรงที่สุดในชีวิต
รุนแรงที่สุดเลย แต่เราตอนนั้นมันอยู่บ้านนอกเราเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรแต่อะไรต่าง
บางคนนะพ่อเวียนหัวแล้วทุกวันนี้ยังยังติดเวียนอยู่เลยพ่อ
ๆเออ
พ่อเป็นบ้างไหมคะ
ก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะเพราะว่า นั่นแล้วก็เราก็กินยาช่วย เพราะว่าอยู่รามาธิบดีอ่ะเขายาเขาเพียบพร้อมอ่ะ แล้ววันนั้นก็ไอเราก็กำลังไปเปลี่ยน ไปเอายาให้ลูกไปเอายาอยู่ใหม่ๆเอ็งงงไปหมดสักเดี๋ยวเดียวลูก เขามีโทรศัพท์เขารู้เลยอ่ะ อ๋อไม่ใช่ในซอยไม่ได้เป็นในซอย เพราะเขากำลังซ่อมในซอยอยู่รอบๆอ่ะนะ
ให้พ่อส่งกำลังใจให้หน่อยได้ไหมพ่อเพราะว่าบางคนน่ะเขาสูญเสียครอบครัวเขาสูญเสียด้วยพ่อจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวพ่อ
อ่า ก็ เสียใจแทนทุกคนนั่นแหละนะเพราะว่าเราก็ ไม่เคยเห็น ว่าหนักหนาสาหัสขนาดนี้ไง ไอ้แค่ ดินถล่มอะไรต่ออะไรนั่นก็เยอะแยะพอสมควรเลยฮะ นี่ก็ยังให้กำลังใจเขาอยู่เรื่อยๆขอให้เจอ ถึงจะ จะไม่มีชีวิตอยู่บ้างอะไรยังหายังหาไม่เจอเนี่ยมัน
ก็ขอให้ได้กลับบ้าน
เอาไว้ได้กลับบ้านนะ
สุขภาพของพ่อล่ะพ่อตอนนี้เป็นยังไงบ้างพ่อพ่อไปลื่นมาหรือว่ายังไงพ่อ
ก็ยังยังปกติแหละเพราะว่า ธรรมดาที่บ้านมันมีสองชั้นใช่ไหม
จ้ะ
ทีนี้ไอ้หลังคามันยังไม่ติดต่อกันเราก็เราก็จะรอให้
จ้ะ
หมดฝนเนี่ยเราจะจะข้างบนไม่ให้มันเชื่อมกันติดต่อกันถ้า ไม่ให้ไม่ให้น้ำฝนลงมา
จ้ะ
เพราะไม่งั้นบางทีตาเราก็ชักฟางเวลา เดินเข้าห้อง
จ้ะ
แล้วก็นั่งรถอย่างนี้บางบางทีเราเอาไอ้ไอ้ ที่รองก้นไว้ไม่ไม่ไม่ใช่คันนี้นะ มันลูดลงไปทั้งเบาะเบอะอะไรเงี้ยเราก็ลุกไม่ขึ้นเนี่ยมือข้างนี้ใช้ข้างเดียว
แล้วมันไปลื่นเหรอพ่อหรือว่ายังไงอะน้ำมันหยด
ลื่นน้ำมันหยด มันหยดมาไอ้ไอ้รอยข้อต่อนั้นยังไม่ได้เชื่อมต่อกันนะ
จ้ะ
เดี๋ยวก็ต้องหาคนไปทำแล้วก็ข้าวของ ที่บ้านนี้ก็อยู่กับลูกสาวเท่านั้นเอง เพราะก็ไม่มีเวลา เพราะลูกสาวบางทีก็ต้องไปทำงานอื่นด้วยอะไรต่ออะไรด้วยแล้วเราก็อยู่กับหมาอีกตัว <laughs> ก็ไม่สบายเหมือนกันนะ
ไปไปลื่นแล้วไปเจ็บตรงไหนบ้างไหมพ่อ
ไม่ไม่เป็นไรเพราะว่าไอ้แขนข้างนี้เรากระดันแค่ลุกไม่ขึ้นเท่านั้นเอง
ลุกไม่ขึ้น
อืม
แล้วใครใครใครมาช่วยอะพ่อตอนนั้นอะ
พอดีสั่งหมอให้มาฉีดไอ้ กลูโคสให้เข็มหนึ่งแล้วก็ไอ้เหงือกที่มันอักเสบอยู่อะฟันอะ
แล้วก็มาพอดี
มาพอดีแล้วมาช่วย
ตอนนี้คือแบบว่าพี่ติน่าจะแบบกังวลเหมือนกันนะลูกกังวลเลยลูกชายกังวลลูกสาวก็กังวล
เพราะว่าลูกตีลูกตีนั้นเขาก็อยู่ทางบางใหญ่
เออ
ไกลกว่าจะมาก็ไม่ได้แต่ลูกสาวอยู่อยู่ที่นั่น
อืมพี่ติให้ข่าวไปแฟนๆเป็นห่วงพ่อมากพ่อ
ก็โทรกันทั้งวันเลยเราก็ ไอ้เล่น โทรศัพท์สมัยนี้ก็ไม่ได้เอาไว้รับอย่างเดียวมัน
จ้ะ
ไม่เป็นอาหลับอานอนเหมือนกัน
เราก็ไม่ได้โทรหาใครเลยเรารับสายอย่างเดียว
<laughs> อืม
ให้พ่อฝากบอกแฟนๆหน่อยได้ไหมพ่อเพราะแฟนๆเขาคิดถึงพ่อแล้วก็เป็นห่วงพ่อบอกว่าพ่อพ่อล้มพ่อลื่นขึ้นมา บอกแฟนๆหน่อยพ่อว่าเออปลอดภัยแล้ว
อ๋อ ปลอดภัยแล้วไม่เป็นไรนี่ก็ทีแรกนึกว่าจะมาไม่ไหววันนี้
จ้ะ
แต่ก็หายหายดีต้องมายังไงก็ต้องมาหน้าที่ของเราถ้าเราไม่มี ไม่ได้เป็นศิลปินแห่งชาติป่านนี้ก็แย่แล้วเหมือนกันเนี่ยนะ
หลายคนยังคิดถึงเสียงร้องเพลงของพ่ออยู่เลยพ่อ
อ่า ก็ยังได้แฟนๆเพลงที่ รุ่นสมัยที่สิบห้ายกยกทุบยนในตอน ดังๆยุคแรกเขาอยู่เมืองนอกกันไง แล้วก็ ส่วนมากเขามาเยี่ยม เขาจะมาเยี่ยมก็ให้ให้ตีพาไปเที่ยวก่อนอะไรต่ออะไร
เพลงก็ยังเหนียวแน่นอยู่เหมือนเดิมนะพ่อนะ
อ่า ก็เพลงมันเยอะมาก
จ้ะ
แล้วก็บางเพลงมาเข้ากับยุคเด็กรุ่นใหม่ก็ได้แล้วเขาก็ส่งก็ได้ตรงเนี้ย เพราะว่านักร้องรุ่นก่อนนี่ เราจะไม่ค่อยได้เงินได้ทองสูงเหมือนขนาดนี้เลย แต่นี่มันมันมันทนทานมาหลายสมัย
เมียพี่มีชู้นี่คนก็ยังร้องกันให้
<laughs> อืม ตั้งแต่ยุคแรกมายุคที่สองยุคที่สามนี่มันตั้ง ตั้งแต่อายุตอนหนุ่มๆก็ตั้งแต่ เอ่อสองพันห้าร้อยสี่ เมียพี่มีชู้นี่ก็สองพันห้าร้อยสิบ สิบสามสิบสี่นี่แล้วพวกนี้ยิ่งดังใหญ่เลยนะ
ดีใจไหมพ่อ
ก็ดีใจเมื่อก่อนมันไม่มีนี่ค่ะลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ เดี๋ยวนี้ลิขสิทธิ์ก็ไปเก็บทำอะไรต่ออะไรกันเมืองนอกเมืองนา เราก็ได้ผลตรงนั้น ถึงหน้าเวที เสียงมันจะตกลงไปบ้างแต่ว่าเดี๋ยวนี้เทคนิคมันช่วยได้ แต่ตัวเองก็แฟนเพลงเขาไม่ถือตรงนั้นนะ
จ้ะ
แต่ว่าหน้าเวทีก็ยังพอได้
อา
สี่เพลงห้าเพลงอย่างเงี้ยก็พอไหว
ยังอยากร้องเพลงบนคอนเสิร์ตอยู่บนเวทีเนี่ย
มันก็ชีวิตศิลปินอะ
จ้ะ มันขาดไม่ได้นะ
มันเสียงเพลงเนี่ยมันมันทำเหมือนให้กำลังใจเรา
เออมันเยียวยาใจเรา
แล้วเดี๋ยวนี้ก็ยิ่งมีค่าลิขสิทธิ์
จ้ะ
ช่วยเหลือให้ทางกรมส่งเสริมด้วยอะไรต่ออะไร ขอบคุณทุกคนนะที่ให้กำลังใจ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ